วันนี้หยกจะมาเล่าเกี่ยวกับการกู้บัญชี Facebook วันนี้ให้ฟังค่ะ ลูกค้านะคะเขาก็ไม่รู้ว่า Facebook เก่าเขามีคนเอาไปใช้งาน คือเพื่อนเขามาเที่ยวหา แล้วก็เหมือนว่าถ่ายรูปเซลฟี่กันจะส่งรูปให้เพื่อนในแชท แล้วเขาก็เห็นว่า และเขาก็ปรากฏเห็นว่า Facebook เก่าของเพื่อนที่เขาไม่ได้ใช้งานนานแล้วออนไลน์อยู่ เขาก็เลยส่งรูปให้ เอ้ากลายเป็นว่าเธอส่งรูปให้ฉันหรือยัง แล้วเพื่อนเขาก็ไปเปิดดูไม่มี เอ้านี่ส่งแล้วส่งแล้ว ไปดูเป็น Facebook เก่า ลูกค้าเจ้านั้นเหมือนว่าเขาอยู่แถวๆนี้ เขาวิ่งถือโทรศัพท์วิ่งมาหาหยกที่ร้านเลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฟซนี้หนูไม่ได้ใช้งานหลายปีแล้วทำไมถึงมีคนเอาไปใช้งาน ชื่อเฟซคือชื่อเฟซหนูเลย เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่น แล้วมีคนเอาไปใช้งานคือใช้โปรไฟล์นะคะ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ เป็นรูปจากรูปเขาเป็นรูปของคนที่ใช้งานใหม่ แต่ชื่อเดิมยังเป็นชื่อเขาแล้วชื่อที่ต่อท้ายจากคนที่แฮ็กไป เขาใส่เป็นภาษาอังกฤษต่อท้ายจากชื่อของเขา เขาไปเห็นโปรไฟล์เขาตกใจเนาะ โชคดีตรงที่ว่าเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรที่สมัครเฟซบัญชีเก่านั้นยังอยู่ หยกก็เลยกู้คืนค่ะ กู้คืนจากเฟซนะคะ กู้คืนจากเฟซเก่านะคะ กลับคืนมา เรากู้กลับไอ้เจ้าของนั้น ไอ้เจ้าของคนใหม่นะคะ คนที่แฮ็กไปมันก็กู้คืน reset กันไป reset กันมา กว่าจะได้นะคะ เรา reset ได้ปุ๊บ เรารีบเข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่าน รีบเข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่านนำเบอร์ที่เขาเข้าไปพ่วงไว้นะออกทั้งหมด เข้าไปเจอนะคะ ข้อมูลติดต่ออยู่ใน Facebook นั้นที่หยกกู้กลับคืนมาได้นะคะ มีเบอร์นะคะของลูกค้าเจ้าเดิมยังอยู่ แล้วก็เบอร์ใหม่พ่วงเข้าไปอีก3เบอร์1เมลนะคะ ถ้าเราไม่ปิดบัญชีนี้ไปนะคะ ยังไงเขาก็กู้คืนได้ เพราะว่าข้อมูลนะคะในส่วน ข้อมูลส่วนใหญ่ คนที่แฮ็กไปเขาใส่ไว้หมดแล้ว ใส่ทั้งเบอร์โทร เพิ่มมา2เบอร์ ใส่ทั้งเมลพร้อมเขา reset ก็ได้ แต่เราก็ reset เอง แต่เรา reset เลือกที่จะเอาเบอร์ที่เราพกอยู่ reset มาที่เบอร์นะคะ แล้วเราก็ทำการดีดเครื่องเขาออกทั้งหมดเลย ตัวเครื่องเขาก็จะขึ้น session หมดอายุเหมือนกัน เครื่องเราก็ขึ้นไปรอบนึง แต่เราก็กู้กลับคืนมา กู้กลับมาได้ปุ๊บเราก็รีบเปลี่ยนรหัสผ่าน รีบเข้าไปปิดบัญชี Facebook นั้น เพราะลูกค้าบอกว่าหนูไม่ได้ต้องการที่จะใช้งานบัญชีนี้แล้วพี่ หนูเลิกใช้งานไปนานแล้ว แต่ทำไมเบอร์ก็ยังอยู่ที่หนู เขาเอา Facebook หนูไปใช้งานได้ยังไง ตัวเจ้าของ Facebook เองเนี่ยเขาก็งง ไม่เคย reset เลยพี่ แล้วหนูก็ไม่ได้เข้าใช้งานด้วย เราก็ไม่รู้ว่ากรณีแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ใครที่เห็น Facebook ตัวเองแปลกๆนะคะ อย่าลืมเข้าไปตรวจเช็คนะคะหนึ่งสำคัญเลยข้อมูลติดต่อ ข้อมูลติดต่อให้ไปดูหัวข้อนี้ให้ดีเลย เมล เบอร์ยังอยู่กับเราไหมนะคะ การที่จะรีเซ็ตรหัสผ่านเนี่ยถ้าเขารีเซ็ตรหัสผ่านถ้าเขาจะแฮ็กเราส่งรหัสมาถ้าเราไม่กดยืนยันเขาก็เข้าใช้งานไม่ได้ แต่ประเด็นเรากู้คืนบัญชีเรารีเซ็ตรหัสผ่านเบอร์อยู่กับเราเราเลยเข้าใช้งานได้ค่ะใครที่บอกว่าต้องการอยากจะปิดเฟซเก่าที่ไม่ได้ใช้งานนานแล้วส่วนใหญ่ไม่มีข้อมูลเลยปิดกันไม่ได้นะคะอย่าลืมเข้าไปตรวจเช็คข้อมูลติดต่อค่ะ Facebook ของเราจะได้ไม่มีปัญหานะคะเวลาที่ Facebook เข้าใช้งานไม่ได้ทำการรีเซ็ตได้เลยถ้ามีข้อมูลนะคะ